คนดีน้องคงจะมีเสน่ห์ คนเคียงเขาคงจะห่วงน้องก่อน พี่ชอนเหมือนคนจรจัดรักนะหนักเบาขอเชิญเราคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมารวย ได้เวลาแล้วสินะ พี่พี่ช่วยที ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเย้ยว่าเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ให้จะให้เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดดอกเลงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลย
แปดช่องแต่ถ้าตัวใหญ่เลยเนี่ยสิบสองช่อง แปดพันเก้าร้อย
ตัวธรรมดา
ตัวธรรมดา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวจะเอา mix มาลอง ถ้ามี mix ไมค์เนี่ยจะดีขึ้นมาอีกเยอะเลยเพราะว่าสัญญาณ pre เนี่ยมันจะแรง มันจะ มันใช้ไมค์มันจะแรงถ้ามี mix นะมีไมค์ต้องมี mix สายพวกนี้ก็อยู่ในชุดหมด
เนี่ยชุดชุดเนี่ยเท่าไหร่
ชุดนี้เลย สามสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บวก mix อีกสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแค่นี้แล้วก็บวก ห้าร้อย สี่ร้อยวัตต์ บวกเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ใบละแล้วสายไอ้นี่จะเอาไปด้วยเลยไหม
เอาด้วย
เอาไปด้วยเลยนะยาวเอ่อสามเมตรสามร้อยบาท
เอาเส้นนี้เส้นนี้ก็ได้
สามเมตร น้ำ เสียบเข้าที่ ที่มิกเลย ทางก็จะแรงต่อตรงเนี่ย สัญญาณแรงเลย ต่อตรงเข้าเข้าโทรศัพท์เข้าโน้ตบุ๊กสัญญาณจะแรงแต่เร่งไปทั้งคู่เลยถ้าเราไม่ต่อตรงนะ
อันนี้อันนี้ช่องไม้
เข้า ช่องอ่าไอ้นี่มันช่องไมค์ช่องไมค์ที่สัญญาณแรงเลยฮะ แต่เราต้องเล่นที่ volume โทรศัพท์ให้หมดนะ ก็เข้าโน้ตบุ๊กถ้าเราไม่ต่อตรงเรามาเข้าด้วย ลายลายเครื่องเสียงลายลายเสียง ก็เข้าพอลายเข้าปั๊บ กด ยู เอส บี ถ้าเราใช้ ยู เอส บี ใช้สายโทรศัพท์ต้องกด ยู เอส บี ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธ กดให้มันเด้งขึ้นมาตอนนี้เฮียต้อยเชื่อมต่อบลูทูธอยู่มันเด้งขึ้นมาอยู่นี่เชื่อมต่อบลูทูธสาย สัญญาณก็จะเข้านี่แล้ว สัญญาณก็จะ อย่างเงี้ยอันนี้มีสัญญาณมาแล้ว นะ คือถ้าเรา ปิดสัญญาณก็จะไม่มี สัญญาณจะไม่ไปที่สายถ้าเราเปิด สัญญาณมา เนี่ยสัญญาณมา เนี่ยสัญญาณมา แต่ถ้าเราต่อ ต่อตรง ต่อตรงที่ช่องไมค์ สัญญาณก็จะแรง เนี่ยสัญญาณก็จะแรงต่อตรงที่ช่องไมค์ อันนี้ ต่อบลูทูธอยู่ สายพวกนี้ไม่คิดเงินเส้นละสามร้อยสี่เส้นแถมอันนี้ของไมค์ นี่ของไมค์ ไมค์ตัวใครตัวมันนี่สายสัญญาณเข้า เอ็กซ์ ยู อาร์ ก็ สี่เส้นแถมแต่สายนี้ต้องคิดเป็นสายโน้ตบุ๊กโทรศัพท์เส้นละสามร้อย
โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ โลโลหนึ่งสองสามสี่โลโลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสามสี่ โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า โลโลโลหนึ่งสองโลหนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ตัวนี้ได้ไกลฮะได้ได้ถึงที่จะต้อยลองนู่น แปดสิบร้อยเมตรเลย สนามแห้งก็แบบเดี๋ยวทดลองทดสอบนิดหน่อยได้ โลกเกือบปีฝ่ายจะออกมาเอามาให้ลูกค้าใช้แก้ไขจน จนเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แก้ไขจน ร้อยเปอร์เซ็นต์หลวงพ่อก็สั่งทุกวัน เป็นไม้ที่หลวงหลวงพ่อชอบใช้
แม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดหน้าเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็งยังฮะขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงเซ็งเมียบนยิงเก่งเมียบนยิงเก่งว่าง่วงนอน Let's go.
ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับผมรถยนต์โตโยต้าสีดำนะครับผม นครราชสีมาและทะเบียนหนึ่งหนึ่งแปด
สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์